รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน
นิติศาสตร์ ม.พะเยา
ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ SME News Report นะครับของเราก็ยังอยู่ในภาคเหนือครับเดินทางมาที่จังหวัดพะเยาครับมาที่มหาวิทยาลัยพะเยาครับเพราะที่นี่คือมีการจัดงานนะครับของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมายระดับมัธยมศึกษาครับเนื่อง ในวันละพีประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานครับ ท่านผู้ชมครับปีนี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษนะครับทีมที่ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลทีม 2 ครับ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 โรงเรียนปรินรอเยลวิทยาลัยทีม 1 ครับ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 โรงเรียนเรยีนาเซรีวิทยาลัยทีม 2 ครับรางวัลชนะเลิศลำดับ 3 โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมที่ 1 นั่นเองครับก็ขอแสดงความยินดี กับทุกท่านนะครับและก็ขอขอบคุณนะครับที่ทางผู้ปกครองและอาจารย์ต่างๆครับได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายครับ เอาละครับทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ที่เรียนนิติศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะหนูพิงจากคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะคะ เหตุผลที่หนูอยากเรียนคณะนิติเลยก็คือหนูนะคะ มีพ่อเป็นไอดอลค่ะ หนูอยู่ในวงการเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ มาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยอยากโตมาอยากเป็นเหมือนพ่อค่ะ ก็เลยเลือกคณะนี้ ส่วนงานที่ส่วนสิ่งที่ประทับใจในงานนี้นะคะ ก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยที่น้องๆทุกๆโรงเรียนนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันละพีนี้ หวังว่าปีหน้าอาจจะเจอน้องในคณะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลยครับ
พูดก่อนพูดก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ หนูแอปเปิลนะคะ สาเหตุที่หนูมาเรียนคณะนี้นะคะ คือหนูชอบกฎหมายค่ะ หนูอยากเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปประกอบอาชีพค่ะ แล้วสิ่งที่หนูประทับใจในงานนี้นะคะ ก็คือ เหมือนคนนี้พูดเลยค่ะ ความบรรยากาศในงานและน้องๆที่มาร่วมการแข่งขันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่อนัทนะครับสิ่งที่ผมมาเรียนในนิติก็คือผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นอัยการครับแล้วก็อยากได้ใช้กฎหมายในอนาคตด้วยครับส่วนสิ่งที่ผมประทับใจในงานนี้ก็คือประทับใจที่ว่ามีน้องๆในต่างจังหวัดหลายๆในจังหวัดหลายๆจังหวัดมาร่วมกิจกรรมซึ่งไกลมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอ้อนค่ะแรงบันดาลใจที่ว่าอ้อนมาเรียนคณะนี้นะคะก็เพราะว่าอ้อนดูซีรีส์เกาหลีค่ะที่เกี่ยวกับแบบกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วดูแบบ มันดูมีความน่าสนใจน่าสนุกสนานค่ะเลยเลือกเรียนคณะนี้ค่ะแล้วก็สิ่งที่ประทับใจในวันนี้นะคะก็คือได้เห็นเด็กๆน้องๆมารวมตัวกันหลายๆจังหวัดค่ะมาแข่งขันกันที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมตั้มนะครับ อยากมาเรียนกฎหมายเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นกฎหมายก็คือชอบส่วนตัวคือชอบอยู่แล้วชอบกฎหมายแล้วก็ชอบไม่ชอบความไม่ถูกต้องครับแล้วก็สิ่งที่ประทับใจในงานนี้นะครับก็คือ ตื่นเต้นมากครั้งแรกไม่คิดว่านักเรียนหรือคนจะเยอะขนาดนี้ก็ตื่นเต้นที่มาเยี่ยมชมมอของเราแล้วก็งานที่มีคุณภาพอย่างนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรักกันจริงโปรดกดติดตามไม่พลาดทุกข่าวสาร
นิติศาสตร์ ม.พะเยา
SME News Report ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชรายงาน